เกม นิ่งๆ แต่ว่าขี้อ้อน
เอ้ย
เก่งแล้วก็ติงตองก็มั้งฮะ
โอเคความทรงจำที่เราชอบที่สุดของกันและกันคืออะไรล่ะครับ
ครั้งแรกที่เจอกันมั้งครับเหมือน puppy love เลย
ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลย
ตั้งแต่ครั้งแรกจริง
ชอบตรงที่รู้ว่าเขาชอบได้แหละ เรียนมหาลัยเดียวกันด้วย แต่อยู่คนละคณะ
สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากความสัมพันธ์ครั้งนี้คืออะไรเหรอครับ
เหมือนค่อยๆเรียนรู้กันไปมั้งครับค่อยๆโตกัน
เรียกว่าเรียนรู้ทุกวัน มีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์แบบทุกวันเลยถือว่าดีค่ะกู๊ด
โอเคครับทะเลาะกันอะไรที่เขาทำที่จะทำให้เราใจเย็นลง
เงียบไปก่อนสักแป๊บ
ได้
ใช่
หนึ่งรอลมเย็นๆอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยกลับมาคุยกันนะผมมันร้อนอ่ะเพราะยิ่งทะเลาะยิ่งร้อนไปกันใหญ่
โอเค
สิ่งที่เราอยากให้เขาทำคือตอนนั้นคือมาพูดให้จบก่อนแล้วค่อยไปจะไปไหนก็ไป แต่ก็ยังต้องฝึกอยู่เรื่องนี้
โอเค อะไรที่เขาทำไม่ว่าเราจะเห็นกี่ครั้งเราจะยิ้มทุกครั้งเลยที่เขาทำ
ความติงตองมั้งฮะ
เห็นทุกวันเลยนะเวลาเขา take care แต่เขาจะไม่รู้ตัวหรอกเราแบบว่าอุ้ยหิวน้ำจังเขาก็จะเอาแก้วไปล้างอะไรมาเติมให้อะไรแบบนี้แต่เขาไม่รู้หรอกว่าตรงนี้แหละเรายิ้มนะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็รู้แล้วก็ทำด้วย
โอเค <laughs>